โค้ชนิกจาก B Pro Academy ครับ วันนี้
ฉีก
เรากำลังจะสอนกันตอน 10 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็รอเวลา นี้ก็อยู่กับ พี่ๆทุกคนโค้ชพี โค้ชภูมาพอดีเลยครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังตรวจ
อะไรครับเนี่ยสวัสดีครับ
ATK กันอยู่นะครับก่อนสอน
anti-social ตรวจ anti-social
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ NBA ก็กำลังจะถึง final แล้วครับ เราก็จะมาทายผลกันสนุกสนุก ซึ่งมีรางวัลแจกนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นใน Facebook ด้วยครับ ให้ทุกคน ได้มาร่วมคอมเมนต์ทายผลบาสกัน
กูเซ็งตอนนี้กูเซ็งแบมมากเลยรู้ป่ะ อันนี้ถ่าย
แบมมาเดบโยนะพี่
ไม่แบมแบมก็เซเว่น
นี่นะครับต้องถาม
เฮ้ยไม่ถาม
พี่จอยครับ พี่จอย
จอยไม่ดูเหรอ
ทีมไหนจะชนะครับพี่คู่ชิง final
คู่ชิงไงบอสตันกับไอ้นี่ไงบอสตันกับดัลลัสไง
เลเกอร์
แล้วใครชนะครับ
มา
ใครจะเป็นคนชนะ
เอาบอสตันดีกว่า
ชนะกี่เกมต่อกี่เกมครับ
4-2 4-2
เฮ้ย
ใคร Final MVP พี่
เอาให้ตาตุ่มแล้วกัน
ตาตุ่มโอเคอ่ะ
ตาตุ่ม ตาตุ่มคือใครอ่ะ
โค้ชพีครับ
ครับ
ใครคู่ชิงครับปีนี้
ตาตุ่มคือใคร
เจสันเททัม
อ๋อ
คู่ชิง ผมว่า Golden State Warrior กับ Celtic
ชนะกี่เกมครับ ใครชนะครับ
4-3 เลย Golden ชนะแน่นอนเก๋ากว่าเยอะนะออร่าแชมป์แม่งออก
4-3 ใคร Final MVP ครับ
4-3 ออกเคอรี่แน่นอนครับไม่ได้ติ่งเคอรี่นะ
เคอรี่แน่นอน
แต่แบบมันยิ่งเข้ารอบลึกมันยิ่งแบกยิ่งเท่ก็เลย
ที่เลือกนี้เพราะว่าเชียร์โกลเด้นไหม
ไม่ใช่ผม Laker Nation แต่ว่า
อ๋อ
มันไปไกลแล้วเลเกอร์
ออกทะเลไปแล้วนะครับ
ออกไปไกลเลยกูไม่กลับ
นี่ดีกว่าครับ
เย้
เจ็ด
คนนี้ดีกว่าครับ
ครับผม
ใครจะเป็น คู่ชิงของ NBA Final ปีนี้ครับ
เราเอาเก้าอี้ออกไปใช้ได้ใช่ไหม
Golden State กับ ดักลัสครับเอ๊ะไม่ใช่สิ
โอ้ ดัลลาส
โอ้โหลึกสุดใจ
กับ ชื่ออะไรนะอีกสายหนึ่งอะ
มีเซลติกกับไมอามี่ฮีท
เซลติก เซลติก
เป็นโกลเด้นกับเซลติกนะครับ
4-1
4-1เลยครับ
โกลเด้นชนะ
โกลเด้นชนะ
NBA กำลังสร้างคอนเทนต์ในนี่อยู่
แล้วก็เคอรี่ MVP ครับ
เคอรี่ MVP นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
มีอะไรถามฟุตบอลผมได้นะครับ ผมกูรูฟุตบอล
แต่สอนวัดนะ
เขากำลังสร้างคอนเทนต์ในนี่อยู่ใน
ของโค้ชจอยครับ
ลูก้า เททัมอยู่
ปีนี้ต้องใครครับ
ปีนี้ต้อง Golden State Warrior ครับ
โอเค
มาแน่
เป็นแชมป์
ครับ ชิงกับใครครับชิงกับใคร
น่าจะต้องชิงกับไมอามี่ฮีท
ชิงกับไมอามี่ฮีทนะครับ
แล้วก็เคอรี่น่าจะได้ MVP ปีนี้
MVP แน่นอนชนะกี่เกมครับเนี่ย
ใช่ ผมวิเคราะห์แล้ว น่า4-2ไม่เกินนี้
4-2
น่าจะเด็ดขาดอะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ย
นี่ยิ้มกวนเหรอ
사랑해요
Mister Golden Retriever
คิดถึงแม่
Golden State Warrior โค้ชภูครับ
ครับผม
คู่ชิงปีนี้ใครครับ
โกลเด้นแน่นอนครับโกลเด้นกับ บอสตันเซลติก
ใครชนะครับ
โกลเด้นแน่นอน คือผมไม่ได้ชอบโกลเด้นนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า เขาได้เก๋าไง ทรงเก๋าทรงเก๋าแล้วก็ชนะ
โอเคครับ
4-2 เคอรี่ MVP แน่นอน
4-2 เคอรี่ MVP แน่นอน
4-2 เคอรี่ MVP แน่นอน
จัดไปครับ ขอบคุณมากครับผม
ใช่ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ดู คู่ชิงปีนี้ผมบอกได้เลย ผมรู้อนาคตล่วงหน้าเรียบร้อย เซลติกกับโกลเด้น เซลติกชนะแน่นอน 4-2 เททัมเป็น MVP เชื่อผม ขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ 10:30เราก็จะเริ่มทำการเรียนการสอนนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
รอเก็บสนามค่ะ
โอเคครับ
สูบก่อนเดี๋ยวสูบก่อน
สวัสดีครับ เอ้เอ้ Yes sir. เอ้เอ้เอ้ยังรอดขาได้ไหมยังรอดขาได้หรือเปล่า รอดขาได้ไหมรอดขา
ไงอ่ะ
Academy เด็กเล็กครับ
เดี๋ยวมันจะเปียก ยูอยากให้มันเปียกเหรอยูอยากใส่เสื้อคนอื่นเปียกหรือเปล่า คนอื่นใส่เสื้อเปียกใครใส่ไม่ได้ นะ Hi.